สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะฮะ unbox แกะกล่องดูของด้านในไม่มีการประกอบแต่อย่างใดนะครับ ครับ Mantaray Jr Black Special นะฮะตัวนี้เป็นโครง zero chassis นะฮะ รหัส 18512 นะครับและเช่นเคยว่าเราได้สนับสนุนจาก ผู้ใหญ่ใจดีนะฮะนักสะสมให้มาเพื่อนๆให้มาเปิดกล่องให้เพื่อนๆได้ดูด้านในกันนะฮะ โดยรวมรอบนอกจะเป็นแบบนี้ นะครับ Mantaray Black Special เคยทำมาแล้วแต่ไม่ใช่ตัว body นี้นะจะเป็นพวกซีรีส์ วง AR นะฮะแล้วก็MS อะไรพวกนี้ body จะไม่เหมือนกันตัวนี้ โครง zero สภาพสมบูรณ์มากเลยนะฮะ ตัวนี้ไปให้ชุดเฟืองจาระบีเขียวซึ่งเก่ากว่าจาระบีน้ำเงินอีกนะฮะ นะมอเตอร์ยังเก่าเลยดูสีดิ body นะฮะจะเป็นแบบนั่นแหละซีรีส์ Black Special จะเป็น body smoke นะฮะแล้วก็ชุด part โครง zero นะ ขึ้นชัดเจนเลยว่า zero ป่ะ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะฮะ แล้วก็ยางล้อโตสมัยก่อนสีจะมันวาว กว่าแบบปัจจุบันนะฮะซึ่ง ความลื่นก็ลื่นเหมือนกันแล้วก็ มีความนิ่มด้วยนะฮะน่าจะเนิร์ดอยู่ แล้วก็ล้อโตนะฮะ ล้อโตหน้าแคบหลังกว้างมาพร้อมกับเฟือง 5.1 กับ 4.1 นะฮะ คู่มือยัง สีเก่าเลยดิสีซีด นะฮะ ค่ะ ไม่มีการประกอบแต่อย่างใดนะครับอย่างที่ผมบอกไปฉะนั้นเวลาคอมเมนต์ก็ คอมเมนต์ได้ผมก็จะตอบเหมือนเดิมว่าประกอบไม่ได้นะฮะจริงๆก็เคยมีคนบอกว่าให้ประกอบเลยครับพี่แสดงว่าไม่ได้ดูคลิปผมข้างในใช่ไหมว่าผมบอกว่าผมยืมเขามาแล้วเขาห้ามประกอบ โอเคไม่เป็นไรเราไม่ว่ากัน อันนี้จะเป็นรูปภาพรถ เก่าๆนะฮะที่ออกมาทั้งหมดนะฮะ อันนี้ไม่มีฝาไม่มีรูปการ์ตูนนะฮะ โอเค ข้างในมีประมาณนี้ ใครอยากได้รถ mini 4 wheel สามารถหาได้จากไหน สามารถหาได้จากร้านไวรัส mini 4 wheel นะฮะสำหรับการที่จะซื้อขายออนไลน์นะฮะ มีลิงก์เพจด้านล่างใต้คลิป ส่วนใครที่จะไปตั้งรับก็ให้ระมัดระวังมิจฉาชีพนิดนึงนะฮะ บางทีเขาเห็นโพสต์คุณตั้งรับอะเขาก็ไปเสนอขายทางแชท พอขายทางแชทก็นั่นแหละ ถ้าคุณไม่ได้ตรวจสอบดีๆ ก็มีการโอนขึ้นมา คุณก็เสียเปรียบนะฮะ ก็ไปแจ้งความให้วุ่นวาย สำหรับ อันนี้ผมไม่มี ผมยืมเข้ามา ที่ผมเตือนไปเนี่ยก็อยากให้บอกว่าจริงๆแล้วผมไม่มีรถนะ พวกรุ่นแบบเนี้ย ถ้าคันไหนที่ผมบอกไม่มี ผมก็จะบอกจากในคลิปเลยว่าผมไม่มี แต่ว่า เคยมีมิจฉาชีพที่ดูดคลิปผมเข้าไปแล้วตัดต่อเอาเสียงออก แล้วก็พากย์เสียงเข้าไปว่าตัวเองเปิดกล่องมามีอะไรบ้างอะไรพวกนี้ ซึ่งคลิปที่ผมดูผมก็ไม่มีเหมือนกัน พอดีว่ามีคนโดนโกงเขาแคปแชทมาให้ดู แล้วผมเห็นภาพในแชทเนี่ยมันโต๊ะแบบนี้เลยนะ เปิดกล่องดูข้างในก็คือโต๊ะผมเนี่ยแหละ แต่เขาลบเสียงผมออกนะฮะ ดังนั้นก็อาจจะมีอีกก็ได้ในเมื่อมีครั้งนึงก็จะมีอีกก็ได้โดยการแบบว่าเอาเสียงไปเอาคลิปไปเอาเสียงออกนะฮะ ทางที่ดีตรวจสอบโดยการ เอาชื่อบัญชีไปดูใน Google ว่ามีประวัติไหมนะฮะ มันก็ต้องมีแจ้งอะเนาะว่าเป็นมิจฉาชีพนะฮะ ก็ระวังไว้นิดนึงก็แสดงความผมก็เป็นห่วงเนาะ โอเคครับ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะ ชอบถูกใจกดติดตามนะฮะสนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ